เป็นนะครับนี่คือเริ่มเป็น เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่นะครับไอ้ต้นนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นแบบนี้นะครับ คือก็เริ่มเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าปล่อยไว้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับผมนะ เช้าวันนี้นะครับก็จะมาฉีดไตรโคเดอร์มานะครับผมนี่ไอ้ตัวนี้นะครับ อืมมันขาวเนาะมันอาจจะ นี่ ไตรโคเดอร์มานะครับผมซื้อมาเมื่อวานนะครับเป็นเอ่อ เป็นเชื้อราสีเขียวนะครับผมช่วยยับยั้งเชื้อราเน่าโรคเน่านะครับผมนะฮะ ก็จะไปฉีดกันนะครับไอ้โรคที่ใบลาน้ำค้างนะครับที่ <laughs> เพื่อนๆสมาชิกบอกมานะครับบอกว่าเป็นราน้ำค้างนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้แหละฉีดนะครับไอ้ตัวนี้นะครับใช้ปริมาณนะครับ สิบถึงยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมนะผมซื้อมาก็ขวดละร้อยบาทนะครับผมก็ ถือว่าแพงเอาการเหมือนกันนะครับถ้าทำได้ก็ทำนะครับนะถ้าทำได้ก็ทำเองนะครับมีมีวิธีทำนะครับไอ้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าใช้สิบถึงยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ ขวดผมหนึ่งลิตรนะครับผมเนี่ยหนึ่งลิตรนะฮะ ประมาณหนึ่งลิตรอ่ะ นะฮะผมก็จะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสองซีซีนะครับเนี่ยประมาณประมาณขวดนี้นะครับแล้วผมก็จะฉีดฟ็อกซี่นะครับพ่นตามใบนะฮะเพราะว่าไอไอไอโรคเนี้ยนะครับมันเริ่มระบาดนะครับ สังเกตนะครับไอ้ต้นเล็กๆผมจะตัดตัดใบทิ้งเห็นไหมครับเนี่ย ผมจะตัดใบทิ้ง เยอะเลยนะครับแต่ไอ้ต้นใบเหลืองๆด่างๆนี่มันไม่เป็นนะครับไอ้ราน้ำค้างนะครับนะ ฮะมันเริ่มแตกใบแล้วครับเนี่ยเริ่มแตกยอดแล้วนะครับตั้งแต่ผมฉีด ธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารรองที่วันนั้นผมรีวิวไปเนาะถ้าเพื่อนๆมาชมใหม่ก็ ว่าผมทำยังไงก็ให้กลับเข้าให้กลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับไอ้ยอดต้นนั้นใบเหลืองใบด่างใบลายนะครับเริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปฉีด ฉีดไตรโคเดอร์มาก่อนนะครับตอนเช้าๆนะครับผม ให้ฉีดช่วงเช้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมผสมน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ผมใส่ไปแล้วนะครับ กระป๋องขนาดนี้ก็ใส่ประมาณสองซีซีใส่ไปเลยครับเนี่ย ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับเพราะว่าไม่ใช่สารเคมีนะครับผม โอเคเพื่อนๆใส่น้ำแล้วครับผมนะหลังจากนี้ก็ไปฉีดกันเลยครับ นี่เรียบร้อยนะฮะ เพื่อนๆครับก่อนที่จะไปฉีดนะครับเดี๋ยวผมสังเกตเห็นยอดนี้นะครับผมเลยจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า ใบเหลืองใบลางใบด่างใบลายนี่ครับ ยอดเขานะครับหลังจากห้าวันผ่านไปนะครับเนี่ยยอดเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะถึงจะไม่หายหมดนะครับแต่สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ ยอดเขาเริ่มแตกออกมาใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหม ยอดเขาเริ่มแตกออกมาใหม่ก็แสดงว่านะครับ ถึงจะไม่หายนะครับแต่ยอดออกมาใหม่นี่นะฮะ ถือว่าเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับคือถึงจะไม่หายนะครับเนี่ยแต่มันก็เริ่มเขียวนะครับแต่ว่ามันมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ทางอื่นนะครับแต่ยอดอื่นนะเริ่มเขียวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเริ่มดีหมดแล้วนะครับแต่มีมีแต่กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้แต่ถึงจะไม่หายแต่ก็ยอดอ่าออกมาใหม่ผมก็ดีใจแล้วนะครับนะฮะก็โอเคนะครับถือว่าใช้ใช้ได้นะครับ ธาตุอาหารรองตัวนั้นนะครับ ผมจะฉีดพ่นต้นใหญ่ๆนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยต้นต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะฉีดต้นนี้เลยกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เอ๊ะแต่ส่วนมากผมที่เท่าที่ผมสังเกตนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ไอไอต้นใหญ่ต้นแบบเนี้ย เท่าที่ผมสังเกตนะครับไอ้ต้นต้นใหญ่แบบเนี้ยต้นตอตอฮอลแลนด์นะครับแล้วก็ใบแบบนี้นะครับที่ไม่ได้เสียบยอดแล้วก็ เพาะจากเมล็ดมานะครับไอ้ต้นนี้นะครับเพาะจากเมล็ดนะครับ มันไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับมันมีภูมิต้านทานหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับตอนนี้ก็ฉีดไปนะครับฉีดให้ทั่วเลยป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ฉีดไปถึงแม้เขาจะร่วงไปในดินนะครับเขาก็ไปทำเอ่อเขาก็มีชีวิตนะครับเขาก็จะไปฝังตัวอยู่ในดินแล้วก็ หากินเชื้อเน่านะครับ อยู่ในดิน นะครับผมไอ้ไอ้ ไตรโคเดอร์มาเนี่ย นี่ฉีดไปเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เนี่ย ต้นเล็กๆต้นน้อยๆก็ฉีดไปนะครับเพื่อนๆพรมให้ทั่วเลยนะครับ ที่จริงถ้ามีกระป๋องใหญ่ๆที่ไม่ใช่อีพ็อกซี่ก็จะดีนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าใครไปมีเป็นสวนใหญ่ๆเนาะแต่ของผมมันแค่นี้ก็โอเคนะครับน่าจะ น่าจะพอแล้วครับ เนี่ย ไอเชื้อตัวนี้มันเดินได้นะครับนะครับมันก็จะไปขยายตัวอีกนะครับถ้าเขามีอาหารกินนะครับผม ที่จริงขอแนะนำนะครับถ้าเข้าหน้าฝนนี่ให้เพื่อนๆหาหาฉีดไว้เลยนะครับ นะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เหมือนผมนะฮะพอแย่แล้วแก้ไม่ทันนะครับ ตายไปหนึ่งต้นนะครับ เพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมครับเนี่ย ดีนะครับผมตัดทันนะครับต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เนี่ยฉีดไปเลยนะครับพรมไปเลยเป็นละอองไปเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะ ต้นใหญ่ๆต้นเนี้ย ถ้าเกิดดูไม่ทันเนี่ยกินเข้าไปถึงกิ่งจริงนะครับเพื่อนนะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกใหม่ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม ให้น้ำในเด้อนะครับนะฮะจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันนะครับแบบนี้แหละครับ เกือบทุกวันนะครับผมเกือบทุกวัน นะฮะฉีดพรมไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว บางคนเนาะอาจจะเข้ามาใหม่เนาะอาจจะไม่รู้ว่าไอราน้ำค้างนะครับมันเป็นยังไงนะครับมันมันมันเอ่อมันเป็นแบบไหนนะครับมันมันมี ความร้ายแรงยังไงนะครับ อ่าผมก็ หาตัวอย่างก็จะไม่มีด้วยสิเพราะว่าได้ทำลายไปเยอะเลยนะครับ เอานี้ครับอ่ะได้ใบหนึ่งนะครับเนี่ยที่ผม พยายามจะจะให้ดูนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับมันจะกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับไอราน้ำค้างนะครับ นะกินเข้าไปจนจนไหม้ทั้งใบนะครับไหม้ทั้งใบแล้วก็จะลามเข้าไปถึงอ่าก้านกิ่งนะครับไอ้ทั้งโคนกิ่งนะครับเนี่ยโคนกิ่งนะครับลามลามเข้าไปถึงโคนกิ่งแล้วก็มันไม่หยุดแค่นั้นนะครับมันก็จะลามเข้าไปถึง ถึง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 กิ่งนะเอ่อถึงกิ่งถึงยอดนะครับถึงต้นชวนชมนะครับแล้วก็ลามกินเข้าไปจนเน่าทั้งตัวแล้วครับนะฮะเนี่ย นะฉีดเลยครับแบบเนี้ย นี่ พวกโรคเน่านะครับฉีดลงพื้นด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ใบมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเริ่มเป็น อันนี้คือเริ่มเป็นนะครับนี่คือเริ่มเป็น เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่นะครับไอ้ต้นนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นแบบนี้นะครับคือก็เริ่มเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าปล่อยไว้นะครับ อ่านี่ ถ้าปล่อยไว้เน่าเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามาชมใหม่นะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าความร้ายแรงมันเป็นยังไงก็ให้ย้อนกลับไปดูสัก ที่ผมลงไว้นะครับคลิปที่ผมลงไว้นะครับเนี่ยไอราแบบนี้นะครับนะฮะ เวลามันลามมันลามชั่วข้ามคืนนะครับผมนะไอไอโรคเน่าแบบนี้นะครับอ่ะฉีดเลยนะครับเนี่ยฉีดไปเลย แม้กระทั่งต้นผมก็ฉีดนะครับเนี่ย ไอเชื้อตัวนี้ฉีดไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะครับให้ฉีดช่วงเช้าๆนะครับกับช่วงเย็นนะครับผมนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเอ่อเวลาเขาออกแดดนะครับไอ เชื้อตัวนี้ก็ยังหาที่นะครับหาที่หลบแดดได้นะครับ มันมันมีชีวิตนะครับ เนี่ยอ่ะ นี่ นี่นี่นี่เจอแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นี่มันจะลามเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกนะครับเนี่ย มันจะลามเข้าไปถึงถึงกิ่งนะครับเนี่ยมันจะลามเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ลามเข้าไปเสร็จปั๊บถ้าเกิดว่า กิ่งไม่มีภูมิต้านทานนะครับมันก็จะเน่าเลยนะครับเนี่ย ฉีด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  นี่ไง เน่าด้านข้างนี่ ถ้ามันเข้าไปแล้วนี่ พวกเชื้อเน่าด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ฉีดได้นะครับ อืม ฉีดเลย ต้นนี้ผมคิดว่ามันจะตายแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ตายนะครับเพื่อนๆมันไม่ตายเราก็ดูแลมันไปนะครับ ก็โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับผม